น้อง มื้อนี้ข้อยเฮ็ดขนมเส้น นี่ ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกลงไป นี่ เฮ็ดน้ำยา น้ำยาเฮ็ดเอง ใส่ลงไป ใส่กะหล่ำปลีนิดหน่อย ลงไป น้ำยาปลากระป๋อง น้ำยาปลากระป๋องเขาก็ราดลงไป ราดลงไป น้ำยาปลากระป๋อง ใส่เครื่องป๋องได้นี่ เผ็ดพอประมาณ หน่อยๆ เค็มๆ น้ำยาใสๆ อ่าฮะ น้ำยาบ้านๆ น้ำยาปลากระป๋อง ตาสามแม่ครัว โรยด้วยถั่ว สิกินเบิดบ่นี่ <laughs> เบิดอยู่นะ สมหิว โอเค ตาแซ่บบ่พี่น้อง เด้อ ขนมเส้นนำกัน <laughs> พูนจานกระดอกกระแดะ สิกินเบิดบ่ โอเค มาเด้อ ขนมเส้น น้ำยาปลากระป๋อง จวดเด้อบัดนี้ จวดเด้อบัดนี้